เล่นน้ำกันเล่นโคลน ยังไงเนี่ย ชุ่มฉ่ำเลยเว้ย โอ้โห เอ้าเอ้า เจ๊ปุ๊กเนี่ยเจ๊ปุ๊กนี่ เขาจะม่วนกว่าเพื่อนเว้ย โอ้ สุดๆเลยเจ๊ปุ๊กเนี่ย เออ เอาเอาเอา นานๆได้ออกมาทีป่ะปุ๊ก อืม คิดการหน่อยคิดการหน่อยโอ้โห ไปชนน้องยังไงเนี่ยฮะ เอ้าเอ้า โอ้โห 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 ม่วนอยู่คนเดียวครับม่วนอยู่คนเดียว อืมเจ๊ปุ๊กเนี่ยม่วนอยู่คนเดียว นานๆได้ออกมาที เต็มที่เต็มที่ เต็มที่เลย โอ้ เอาละเอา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  เอาปุ๊กเออ ปุ๊กปุ๊ก อย่าไปชนน้องเด้อปุ๊กอย่าชนน้องเด้อ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว อ้าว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 ปุ๊กอ้าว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  ปุ๊กลุกปุ๊กลุกนี่เล่นแรงเด้ออย่าไปชนน้องเด้อ อย่าไปชนพี่จูเด้อ อ่า เดี๋ยวเจ๊ปุ้ย เจ๊ปุ้ยดิเจ๊ปุ้ยมีโกรธเด้อ อืม โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เละตุ้มเป๊ะละมาเละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะละมาเละตุ้มเป๊ะหาละฮาวฮาว หาละฮาว อืม ฮาวฮาวฮาว ฮาวฮาวฮาว ฮาวฮาว ไปเข้าคอกเลย เต่าไป เต่าเต่า เต่า เอาไปนั่นก็ได้ ลำเลย โอเค ม่วนสุดๆแล้ววันนี้ ฝนตกต่อเนื่องสามวันครับฝนตกต่อเนื่องสามวันนี้ม่วนสุดๆเลย โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ธรรมชาติบ้านน้องจู บรรยากาศสวยงามมากธรรมชาติสวยงามมากนะครับบรรยากาศหน้าฝน ไม่มีที่ไหนอีกแล้วจะสวยขนาดนี้ เหมาะสำหรับ ความเป็นอยู่น้องช้างนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย